สบายดีพี่น้อง ใจไปอยู่ ล้างเห็ด ล้างเห็ดให้ป้าก่อน ป้าเท็นซื้อเห็ด นี่พี่น้อง สองโลเนาะ โลละสองร้อยบาท เงินกีบก็แสนเศร้า เงินบาทสองร้อย น้องเคยก็หาก็ได้น้อยหนึ่ง บ่หลาย แล้วก็หักเลย ความลูกชายไปอยู่ล่างก่อน จะมันมา ใครเต็ม ดุออกมา เพิ่นให้ เอาเข้าตู้เย็นไว้ให้ อบแข็งไว้ เอ๊ะเฮ็ดจั่งใดวะต้มบ่ เพิ่นให้ต้ม ดินเต็มเลยนะ อืมเสิร์ฟไปเสิร์ฟมาเนี่ยเดี๋ยวมันก็หลอนเองมันแหละ อืม มันไฟแตก เปื้อนบ่ได้เด้อยากล้างเลยคน อืมแต่ดอกงามๆ ประมาณชั่วโมงพุ่นแหละสิแล้ว นี่ ตีนมันพอยพอยได้ก้อยโลด อืม เขาเจ้าเอามาส่งแต่เช้าพุ่นน่ะ ซื้อนำลูกไผ่อันนี้ใหญ่สอน คันว่ามีเวลาล้างเนาะ คันสิล้างก็บักน้อยก็พอดีมันหักถิ้มเบิด เอาขี้ดินออกนำ แบบนี้พอ โอ้ยดอกนะไปเลยเสียดาย ก็เลยใส่เกลือนำเนาะ มาล้างเห็ดนำกันพี่น้อง คือมือลูกออก ประมาณชั่วโมงพู้นแหละที่เหลือ สิเอาเด้อ นี่น่ะคือหลายแท้ ลอยกินหลังมัน ยุงหลายหลายสำแดง ดอกใหญ่ดอกน้อยเนาะ คัน ยุงบ่มันคือ โอ้ย ดอกหล่นจ้ะ โอ้ย ขายาว หักกุยเลย ตั้งแต่กระลายเห็ดปวกดน ตั้งเฮานั้นป่าน้อย
น้องบ่ได้มานำน้องงัวซน
หึ
ไปแล้ว
เอาล่ะแม่มาเจ๊
เป็นหยัง
แล้วน้อง
กินหัวใจเนาะ
งัวซนอยู่บ่
หัวสดหายเดี๋ยวไอ้อ้วนแล้วบอกบอก
บ่
มาล้างเห็ดนี่เร็วๆงัวออกนอกบ่มาล้างเห็ดทาแม่ซะนะเอาไว้ว่าสิบอกยังแม่ถ่ายคลิป
บ่ โอ้ยจอได้
บอกประเทศเลยเฮ็ดประเทศ
ชอบว่าได้ไหมจริง
ชาวเว้า
เซเว่น
อืมมาล้างเลยลูก
คือวันศุกร์ได้
วันเสาร์วันอาทิตย์นี่ยังวะ
สรุปวันเสาร์หรือวันอาทิตย์
บอกวันเสาร์กับวันอาทิตย์สรุป
เฮาบ่เฮ็ดได้เฮาบ่ได้ไปเซเว่นเนาะ
อืม
เจ้าบ่อยากไปเจ้าก็บ่เฮ็ด
เดี๋ยวพอบทสวดโยมใส่โยมใส่แต่อ้วน
เจ้าเจ้าบ่เฮ็ดเจ้าก็บ่เต้าไปจบบ่
พ่อก็บ่ได้ไป
ก็ไปกินอะไรเนาะอย่ากินเด้อคนหนึ่งแมลง
ฮะ
อย่ากินเด้อ ยายดาวเอ้ยให้ล้างเห็ดซอยกับบ่ล้างลูกจันมามาลูกมานี่หักอยู่
อืมน้ำบักหลาย
ลูกลูกมันก่อน
เพิ่งเสร็จแต่สิมาให้เราไป
ถึงไปเอาแล้วก็มา
ขี่รถหรือยัง
ขี่รถเด้อเฮ้ยบ่ได้ย่างนะน้องอยู่ไสเด่น
ไปน้ำไปกิน
อยู่ไส
จะละจะไปกินจะไปใส่แม่เนาะ
กลางทุ่งพู สิเลี้ยงงัว
อืมเหี่ยวก็เหี่ยวเลย
นี่เอาใส่ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วนอุ้มน้องบ่
อืม
มันละเหี่ยวใส่
อืมแท้จริงนะน้องเหี่ยวอยู่แล้วเลยเฮามาอุ้มแล้วเปียก
อืมลุกลุกลุก
เฮ็ดยังเป็นแนวนี้
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้
โอเค
โตเป็นเท่าโคเป็นเท่า
เอามาแล้วก็บ่ได้ล้างเห็ดแหล้ว
เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นยุทธเอ้ยเยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์ใคร
อย่าลอกนะ อ้วน
สิติดลิขสิทธิ์
ได้เห็นก็ต้องอยากกินโคตร
อืม
สิเอานี่
อร่อยเคี้ยวเพื่อนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกินเยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์ใครได้กินก็คงจะฟิน
อย่าเว้านะอ้วน
โคตรอร่อยเคี้ยวเพื่อนุ่มลิ้น ใครได้เห็นก็ต้องอยากกิน
ก็ได้บักน้อยมานำเสือเสียงเว้าบางออกเสียงดัง
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเยอะเพื่อนนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน
อ้วน
อยากพังแห้งบ่เพลงนะ อยากพังแห้งบ่
บ่ เคยฟังเลยนะ อันนี้แล้วห้องเพลงเนี่ย เพราะว่าเราทำมาเพลง แล้วก็ตอบ เพลงของพี่ภู
คอเฮ็ดคอเฮ็ด
ตอนไหนมาละอีกพอใช่ไหม
โอ้เกาหลักไปบุญ
เราบ่ได้ละ
น้อยยุงบ่กินหลังแม่นน้อย บินเข้ามาเลย
บ่อะ
เอาตังมานั่งที่ละ ไปเที่ยวต่างสูงนะมานั่งอะ ป้าขายาวอีกแล้ว
ขายาวกินแซ่บ
ไปสิให้กิน
กิน
ให้ล้างสวยเขาบ่ละ
มาหลังซะสิ
บังกล้องข่อยจี้ลงนั่งล้างดีๆ นี่พากันนั่งตั้ง
โอ้ เป็นไก่
ล้างดีได้
ปากบ่ดี
ล้างพอดีบ่ได้กิน
โอ้ยอึดท้องดิ
ท้องก็อุดนอนก็บ่ฮักแก
อึดท้อง
มันท้องแล้วกินหลาย
โอ้
มื้อวันเสาร์เช้ามาจริงไปนะ นี่อีกสามมื้อ วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
โอ้ยมันคือนานเดียวแต่ว่า
ขอเงินนำอีพ่อไปชีวิต
เดินตามมาโดดสักพันหนึ่ง
สองร้อยก็พอ
เออสองร้อยสองร้อย
ขอให้กูซื้อพุยนี่
บ่ แล้วยังสิไปซื้ออยู่
ซื้ออีกได้สิใส่
รอรีบไปตลาดเลย
สิใส่อะไรนี่ สิใส่กาเลย
มาแล้วก็ไปตลาดไปซื้อปุ๋ย แล้วก็ไปบุญเลย ลีจุดเมืองสุรินทร์แค่
อย่าปากอย่าปากมันสิติดลิขสิทธิ์
ต้องอยาก
น้องล้างกล้อง
คือติดลิขสิทธิ์ล่ะ เพลงนี้ดัง มันมันเป็นของเพลงพี่ปูคนดัง
ปูใส่
เอาพี่ปูนะ
อย่าปากอย่าปาก
ในติ๊กต็อกคนนี้
นี่นะผู้ชาย
อย่าปาก เขาบอกให้ว่าคนใน TikTok
เป็นไง มันสิติดลิขสิทธิ์
อืม สงวนลิขสิทธิ์
ติดรถ
รู้จักกับชอบ
แล้วลูกชายก่อน ล้างถาเด้อ
เออ
อย่าโผล่มัน น่ะตัวป่วนมาแล้วพี่น้องเอ้ย
มันมา มันมามันมาโอ้ย
ตัวป่วนมาแล้วตัวป่วนมาแล้วเดี๋ยวล้างให้ก็ได้ครึ่งหนึงโอ้
อันนี้
คือยกสโลปเป็ดพี่น้อง เดี๋ยว ล้างแล้วจะเบิ่งใหม่เนาะ มื้อนี้ก็สิบ่มีพ้นดอกมื้อเนาะ สายบุญบังไพ่น่ะบ่เห็นขึ้นวะ แต่เก่าเห็นอยู่เถียงน่ะเห็นพี่น้องเอ้ยจ้าดแล้วแหละอันนี้ลงมาอยู่หลุมแล้วมันบ่เห็น ล้างแล้วแหละพี่น้องจ้าเนาะนี่ อู้ เดี๋ยวได้มาต่ออีกล้างต่ออีก หลายเติบเนาะหลายมา มินเพิ่นให้อามินเพิ่นมาเอาซะ จะอามินเพิ่นสิมาเอาหรือเปล่าเนาะ พี่น้องจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าเลยจ้า